กลับมาอัปเดตข่าวสารความบันเทิงกับพจน์พศธรในช่วงของจิ๊บจิ๊บ กอสสิปบันเทิงกันดีกว่านะครับเข้ากับช่วงบรรยากาศของเทศกาลงานเข้าพรรษานะครับเพราะว่าช่วงตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเหล่าคนบันเทิงหลายคนเลยนะครับที่มีโอกาสได้เข้าบวชเรียนนะครับศึกษาพระธรรมนะครับซึ่งในแต่ละท่านนี้จะได้รับแง่คิดคติธรรมและประสบการณ์ดีๆอะไรกันบ้างวันนี้เรารวบรวมมาให้ดูกันครับเริ่มต้นกันที่หนุ่มวงกลาครับที่เข้าพิธีอุปสมบทรอบที่สองไปเมื่อเดือนวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมาโดยพระหนุ่มได้ฉายาทางธรรมว่าสุวนังโนครับซึ่งในขณะที่พระหนุ่มได้จำวัดอยู่ที่วัดป่าจังหวัดอุดรธานีก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประสบการณ์ชีวิตหลายเรื่องเลยครับอย่างที่หนุ่มโพสต์ในอินสตาแกรมส่วนตัวหลังศึกออกมานะครับเกี่ยวกับช่วงระหว่างที่บวชว่าทำให้หนุ่มได้ประสบการณ์หลักธรรมที่จะตอบหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตครับต่อมาครับนั่นก็คือหนุ่มแจ็คแฟนฉันครับเข้าบวชเพื่อทดแทนบุญคุณพ่อแม่ไปเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายนที่ผ่านมานะครับโดยแจ็คได้ฉายาทางธรรมว่าชยาพินันโดครับซึ่งในขณะที่แจ็คถือสมณเพศอยู่นั้นนะครับก็ได้พูดคติธรรมที่เขาได้เรียนรู้ตอนบวชไว้หลายเรื่องเลยนะครับอย่างเช่นที่เคยให้สัมภาษณ์ในรายการหนึ่งครับว่าเรื่องการมีสติในการใช้ชีวิตการท่องโลกโซเชียลบ่อยๆอาจทำให้จิตใจวุ่นวายครับ อีกคนหนึ่งครับพระเอกหนุ่มครับกอล์ฟ พิชญะนะครับที่บวชเรียนเพื่อทดแทนบุญคุณพ่อแม่ไปเมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมาโดยกอล์ฟได้ฉายาทางธรรมว่าสุวิชโชครับในขณะที่บวชเรียนที่วัดบวรเป็นเวลา สิบห้า วันนั้นสิ่งที่ได้เรียนรู้อย่างหนึ่งคือเขาได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวว่าพระพุทธศาสนานั้นสอนให้เป็นคนดีโดยอัตโนมัติเป็นคนดีโดยไม่หวังผลไม่ต้องไม่ต้องหวังผลครับว่าต้องขึ้นสวรรค์แต่อยากให้เป็นคนดีเพราะดีด้วยจิตใต้สำนึกนั่นเองครับนอกจากนี้ยังมีดาราอีกหลายท่านเลยนะครับที่เข้าศึกษาพระธรรมใต้ร่มกาสาวพัสตร์เช่นหมอโอ๊คครับโบธนากรอ๋อมอัครพันธ์ชาคริสแย้มนามครับจอห์นนี่แอนโฟเน่เปิ้ลนาคอนเป็นต้นครับแต่ละคนก็ได้เรียนรู้คติทางธรรมแตกต่างกันไปจิ๊บจิ๊บ กอสสิปบันเทิงก็ขออนุโมทนาบุญสาธุด้วยแล้วกันนะครับ